ใจ๋หากเข้าใจ๋ บ่ทางเอือดเงื้อ กั๋วไฟเอื้อยาวไป ที่จมฟอง อืดค้างมองใจ๋ จะห้ำหายต่ำก้อยหน้าซอง หูวิสัยเหมือนลาวหู พดในคอหูปืนวิสัยเขาอ้างทกลากตื่น ไป ฝ่ายเบื้อง ต่างจม ข้าปีนี้ บ่เล็งหันสู น้องหากเมาลุง ไปสมสู่นา ใจ นายดีได้หนีจากข้า เหมือนเหินบินมาวิ่งวิด หอยว่านายมาด้วยอามิตร ติดสืบเส้น สายใย นายว่าหัก หากหัก ปลายใจ บ่หักแต่นายจิตใจและใจ หัก เจือใดนี่ไกลจากใด ใจในเปียงนุ่นงิ้วนายหันปีจนเป็นคนขี้ดิ้ว เขียมแผ่นผ้า เงินทอง หวังว่าน้อง บ่หันแต่ของ หวังจีบัวตอง น้องหันแต่ข้า นายฟังกำไผ่คนใดแสงสา จะยุยงส่งใต้หนตั้งหลวงบ่เต้ายกย้ายปอยบุบุญพาย ดอยเดิง มาจุปีวาง ย่ำฝากวิโต มาจุปีเลืองลมปงแฝกยา ยังกำจา อันนายผู้ข้า เหมือนจักมีมา แต่คัก เหมือนจัก มีมาแต่คัก แลนายเฮย